สวัสดีครับผม ผม Tok Motobike Journey นะครับ พอดีน้องๆชวนไปออกทริปที่บ้านสปัน จังหวัดน่านนะครับโอ้ครับ มาดูยางแล้วถ้าจะไม่ไหวนะครับ เช็คยางแล้วมีรอยแตก น่าจะวิ่งไกลๆไม่ได้ หลังก็ไม่ได้ออกทริปเลยนะครับ แล้วก็ยางนี้ก็ใช้มา สี่ ปีแล้ว ครับ ลองรีวิวดูนะครับว่าเอ๊ะมันมียางอะไรที่น่าจะราคาถูกกว่านี้แล้วคุ้มค่านะครับ แต่สุดท้าย ก็กลับมาที่ยางเดิมครับ Pirelli Scorpion Trial ทู นะเป็นยาง แปดสิบ ยี่สิบ ก็ตรงกับการใช้งานของเราเลยนะครับ แล้วก็เคยใช้มาแล้วก็มีความมั่นใจนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะซื้อจาก Shopee น่าจะถูกกว่า แต่พอมาดูแล้วนะครับ รวมกับค่าส่งนะครับ ค่าเปลี่ยนยางแล้ว ปรากฏว่าแพงกว่าที่เราเช็คจากร้านค้าในลำปาง ก็ตัดสินใจ ซื้อจาก แล้วก็ใช้บริการจากร้านในลำปางครับ เจ้าของเขาก็เช็คให้ว่า เป็นยางใหม่นะปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ถึงวันแล้วก็ เอารถเข้าไปที่ร้านนะครับ มาถึงก็น้องก็เปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับผม ก็เอายางใส่ในแม็กนะครับผม หลังจากนั้นก็ เติมลมนะครับผม เติมลมได้ที่เสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ ก็จะต้องมีการแกะนะครับ ตะกั่ว ถ่วงล้ออันเก่าออกด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ตั้งศูนย์นะครับ อันนี้ผมยังสงสัยว่าเอ๊ะอะไรนะนะครับ มันเป็นเครื่องมือในการวัด นะครับ
อ๋อความกว้างเหรอ
ความกว้างของล้อแม็กนะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งเสร็จเรียบร้อย ก็เครื่องถ่วงล้อก็ทำงานครับ ครับ ตอนนี้ได้ละ จุดที่ต้องมาถ่วงล้อนะครับ ช่างเขาก็จะทำความสะอาดแล้วก็อาจจะหลังจากนั้นก็ ติดตะกั่วแล้วนะครับ ตาม ที่เราวัดได้ เรียบร้อย แล้วก็ถ่วงอีกทีนะครับ เช็คอีกรอบหนึ่ง โอเคว่าสมดุล ก็จากนั้นก็ กลับมาประกอบนะครับ ครับดูขั้นตอนในการประกอบในช่างที่ชำนาญนะฮะ ดูไม่ยากนะแป๊บเดียวนะครับเราใช้เวลาประมาณสัก สิบห้านาทีในขั้นตอนทั้งหมดนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ก็ กลับเอาไปใช้งานได้นะครับ ยางเก่าเนี่ยลองดูนะครับโอ้มันมีรอยแตกเยอะนะครับลองกดดูแล้วปรากฏว่ามันแข็งนะครับการเกาะถนนนี่น่าจะไม่ค่อยดีนะครับสมควรต้องเปลี่ยนแล้วล่ะครับ เอากลับบ้านไปด้วยนะครับ ครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ โอเคนะครับยางเราพร้อมที่จะลุยแล้ว ออกทริปแล้วล่ะครับผม ขอบคุณนะครับที่สนใจรับชมนะครับ ขอบคุณครับผม